เมื่อคุณผู้หญิงอายุมากขึ้นทำไมเราถึงลดน้ำหนักยากมากขึ้น เดี๋ยววันนี้คุณผู้หญิงและก็คุณแม่หลังคลอดไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีเรื่องของการลดน้ำหนักสำหรับคุณแม่หลังคลอด และก็คุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงของเรานะคะ อายุมากขึ้นแล้วทำไมลดน้ำหนักยากยากนะคะ แค่กินนิดเดียวน้ำหนักก็ขึ้นแล้วสะสมแล้วนะคะ สมัยตอนวัยรุ่นกินอย่างไรก็ไม่อ้วน เราจะได้ยินคำพูดนี้บ่อยๆนะคะ อายุที่มากขึ้นนะคะ แล้วยิ่งเป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่อายุมากขึ้นด้วยแล้วเนี่ย ก็จะลดน้ำหนักได้มากขึ้น เพราะเกิดการสะสมไขมันมากขึ้นจากอาหารที่เรารับประทานนะคะ น้ำหนักก็ทำให้ลดยากขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะใครที่อายุ 30 ปีขึ้นไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงในร่างกายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนไม่ว่าจะภายนอกหรือภายใน แล้วยิ่งเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ที่เป็นคุณแม่หลังคลอดเนี่ย อายุ 30 ปีด้วยหลังคลอดด้วยนะคะ อายุก็มากขึ้น การลดน้ำหนักก็จะทำให้ลดยากขึ้นนั่นเอง ด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่หลังคลอดที่มีภารกิจอะไรยุ่งยากนะคะ ในการที่เลี้ยงดูลูกด้วยแล้วเนี่ย เกิดจากการที่เราน้ำหนักอายุมากขึ้น ลดน้ำหนักยากขึ้นก็เพราะว่าอะไร ระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายนะคะ ช้าลงอยู่แล้วด้วยอายุของเรา แล้วก็จากฮอร์โมนเอสโตรเจนของคุณผู้หญิงเรานะคะ มีปริมาณที่ลดลง โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่อายุใกล้เข้าสู่วัยทองนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมาก ไขมันสะสมมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และก็มวลกระดูกมากขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะวัยทองนะคะคุณแม่ เพราะฉะนั้นร่างกายของเรานะคะ เมื่ออายุมากขึ้น ก็จะมีการดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินมากขึ้น ทำให้ร่างกายของเรานะคะนำอินซูลินไปใช้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร เหมือนตอนที่เรายังเป็นสาวๆ หรือว่าตอนวัยรุ่นนั่นเอง มีภาวะดื้อฮอร์โมนอินซูลินในร่างกาย ก็ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ มีอยู่สูงตลอดเวลา ทำให้ร่างกายเราใช้พลังงานลดน้อยลง แล้วก็เกิดการไขมันสะสมมากขึ้นนะคะ จากภาวะดื้ออินซูลินนั่นเอง แล้วก็สัญญาณนะคะที่บ่งบอกว่าเราอิ่มหรือว่าเราหิวเนี่ย อายุมากขึ้นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ ยิ่งทำให้เรากินบ่อยมากขึ้น เกิดการสะสมไขมันมากขึ้น กินของคาวแล้วก็อยากกินของหวาน สังเกตไหมคะ พออายุมากขึ้นนะคะ จะเริ่มรับประทานน้ำหวานน้ำตาลหรือของหวานเนี่ยบ่อยขึ้น ก็ยิ่งทำให้สะสมพลังงานมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็อีก ปัจจัยหนึ่งนะ อายุมากขึ้นหรือเป็นคุณแม่หลังคลอดก็แล้วแต่แหละ ไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย ขี้เกียจมากขึ้น ออกกำลังกายแล้วก็เหนื่อยง่ายขึ้นนะคะ มีข้ออ้างต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่เหมือนตอนวัยรุ่นนะคะ มีการแอคทีฟร่างกายกระฉับกระเฉง การเคลื่อนไหวร่างกายก็ถึงการออกกำลังกาย แต่พออายุได้มากขึ้นแล้ว หรือเป็นคุณแม่หลังคลอดที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ย การเคลื่อนไหวร่างกายก็ไม่ได้กระฉับกระเฉงเหมือนแต่ก่อนเท่าที่ควรนั่นเองค่ะ อีกภาวะหนึ่งนะคะด้วย คุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นเนี่ยค่ะหรือคุณแม่ที่ให้นมลูกที่ต้องเลี้ยงลูกอ่อนกันแล้วแต่เกิดภาวะนอนไม่หลับหรือว่านอนหลับไม่สนิทโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนนะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นไปโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะนอนหลับไม่สนิทให้นมลูกด้วยหรือเข้าสู่วัยทองด้วยแหละก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเพลียไม่สดชื่นไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกายไม่อยากออกกำลังกายนั่นเองนะคะนี่คือปัจจัยค่ะที่จะทำให้ เรามีน้ำหนักมากขึ้นลดน้ำหนักยากขึ้นนั่นเองคราวนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะเมื่ออายุมากขึ้นหรือเป็นคุณแม่หลังคลอดเนี่ยเราจะลดน้ำหนักให้ลงแบบเหมือนสมัยที่ยังสาวๆเราจะมีวิธีการแก้อย่างไรนะคะวิธีแรกเลยก็คือคุณแม่หลังคลอดหรือคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นควรจะตั้งเป้าหมายนะคะให้ชัดเจนว่าฉันจะต้องน้ำหนักไม่เกิน60กิโลกรัมนะคะตลอดชีวิตของฉันตั้งเป้าหมายแล้วค่อยๆทำกับเป้าหมายนั้นนะคะทีละน้อยเพิ่มเวลาค่อยๆมากขึ้นให้แตะใกล้เคียงเป้าหมายมากขึ้นหากน้ำหนักเกิน60ไปแล้วก็ต้องรีบลดนะคะรีบมีการเคลื่อนไหวรีบควบคุมอาหารรีบออกกำลังกายให้มากขึ้นนะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะว่าไม่ควรจะเกินเท่านี้ในช่วงอายุนี้อันที่สองนะคะก็คือคุณแม่ต้องรับประทานอาหารให้ถูกสิ่งนี้สำคัญมากนะคะรับประทานอาหารไม่ถูกตามใจปากก็เป็นไงคะกินเยอะสะสมไขมันเยอะทำให้ลดยากอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องรับประทานอาหารให้ถูกกินโปรตีนนะคะให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ถ้ากินโปรตีนอิ่มโปรตีนพอเราจะไม่กินจุกจิกจะไม่อยากกินของหวานนะคะแล้วก็ควรเป็นโปรตีนจากธรรมชาติ แล้วก็มีอาหารพวกเส้นใยหรือว่ากากใยเยอะๆผักผลไม้ที่ไม่หวานนะคะถ้าเราควบคุมการรับประทานอาหารได้ดีน้ำหนักของเราจะไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นนะคะการแก้ที่3คือการออกกำลังกายค่ะอย่าใช้อายุหรือใช้ข้ออ้างว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดไม่มีเวลาในการออกกำลังกายออกกำลังกายแล้วก็เหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรที่จะมีการออกกำลังกายให้เริ่มทีละน้อยก่อนประเมินร่างกายตนเองมีการขยับแขนขยับขาเคลื่อนไหวร่างกายให้มากขึ้นเมื่อออกกำลังกายเป็นกิจจลักษณะแล้วก็ควรที่จะมีการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งเพื่อที่จะสร้างมวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกสลับกับ cardio บ้างนะคะ หากออกกำลังกายแบบนี้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้นนะคะช่วยลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นนั่นเองวิธีแก้ที่4นะคะก็คือเรื่องของเครื่องดื่มสำคัญมากๆนะคะ น้ำตาลน้ำหวานน้ำอัดลมนะเครื่องดื่มหวานๆหลีกเลี่ยงนะคะเพราะน้ำตาลก็แปรเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกายแล้วก็เครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไว้ให้ดีที่สุดนะคะหากเราแก้ไขปรับตามวิธีเหล่านี้ก็จะช่วยให้คุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นหรือคุณแม่หลังคลอดลดน้ำหนักได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยาพึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในการลดน้ำหนักใดๆทั้งสิ้นนั่นเองค่ะลองนำไปปฏิบัติกันดูอย่าใช้อายุหรือการใช้ ข้ออ้างนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะนี่คือความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการลดน้ำหนัก แล้วมีข้อสงสัยว่าอายุมากขึ้นทำไมลดน้ำหนักยากขึ้นนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ